พระคาถาปลาไหลเผือกตัวผู้ วิเวสุเว พระคาถาหัวใจปลาไหลเผือกตัวเมีย อะยาเวยะ สิทธิการิยะ พระคาถาหัวใจปลาไหลเผือก ทั้งบทตัวผู้และบทตัวเมียนี้ ท่านนายชายควบคู่กันไป ชายทางยู่คงเสกน้ำมันทาตัวตัวลืนเป็นปลาไหล จับพิษมิยู่เลยทางยู่คงทน เรียกน้ำมันข้าวตัวก็ได้ดีนักเล พระคาถาหัวใจพญาปลาไหล นะหะปะทิ สิทธิการิยะหัวใจพญาปลาไหลนี้ท่านนายชายทางยู่คงวิเศษนัก ให้เสกว่านเสกรากหญ้ากินก็ได้ เสกฝุ่นทาตัวหรือเสกน้ำมันทาตัวก็ได้ เป็นอยู่คงดีนักเล พระคาถาหัวใจทรหด นะสะจะกะ สิทธิการิยะพระคาถาหัวใจทรหด ท่านนายชายทางเสกพงคลีหรือจะชายเสกแปงก็ได้ทาตัวอยู่คงทนทรหดยิ่งหนัก เวลาชายให้โทษเป็นอนุโลมปฏิโลมคือนะสะจะกะ กะจะ สะนะ ดีนักเล พระคาถาหัวใจพยัญชนะ ขะชะทะทะ ภะ สิทธิการิยะพระคาถาหัวใจพยัญชนะนี้ท่านทอดออกมาจากกะคะ คือกะคะขะขะงะ พระคาถาบทนี้ชายทางอำนาจดีนักเลภาวนาแล้วตบมือรองตวาดไปช้างได้ยินเขาวิ่งหนีเราไปดีนักเล พระคาถาหัวใจ พระสีอาน นะมะกะยะ สิทธิการิยะพระคาถาหัวใจพระสีอานนี้บางฉบับก็เรียกว่าหัวใจพระกุกุสันโธ ใช้ได้ทางยู่คงและทางเมตตาใช้เรียกพูดข้าวตัวก็ได้ดีนักเล